ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA สวัสดีค่ะ ช่วงอร่อยโดนใจสไตล์ MINTANA มีเมนูเครื่องดื่มอร่อยๆจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาทำยังโคโค่นัทบีช็อกโกมอลต์กันนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่เนื้อมะพร้าวลงในโถปั่น ตามด้วยผลิตภัณฑ์นมผง MMD 8000 และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์ซึ่งนอกจากจะนำมาทำเครื่องดื่มแล้ว ยังสามารถนำไปทำขนมอร่อยๆได้อีกด้วยนะคะ ใส่วิปปิ้งครีม ปั่นจนส่วนผสมเข้ากันดี เติมน้ำแข็งบดละเอียด ปั่นต่อจนส่วนผสมละเอียดเนียน เทส่วนผสมที่ปั่นไว้ลงในลูกมะพร้าวที่เตรียมไว้ ตกแต่งด้วยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์ เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะทำเมนูอร่อยโดนใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มมอลต์รสช็อกโกแลตชนิดผงบีช็อกโกมอลต์ติดบ้านไว้นะคะ สัปดาห์หน้าเมนูอร่อยโดนใจจะเป็นอะไรนั้น มาติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ